สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ตอน บ่ายๆเนาะครับเนาะสวัสดีครับ สวัสดีคุณนายจ๊ะนะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเป็นกำลังใจ ได้ไหมเนาะครับ บ่ได้ครับยังบ่ได้ครับ มานั่งเล่นเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับ บรรยากาศ อ่างเก็บน้ำห้วยสะพานนะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีทุกคนทุกคนครับที่มาเป็นกำลังใจนะ ขอบคุณหลายๆครับเบิ่งบรรยากาศนำกันครับนั่ง พักผ่อนวันอาทิตย์เนาะครับเนาะ สวัสดีทุกคนเด้อครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับ บ่ายๆเที่ยงๆบ่ายๆเนาะครับเนาะ บรรยากาศก็แดดร้อนครับมื้อนี้ ไป สวัสดีทุกๆท่านครับที่แวะมาเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับ สวัสดีทั้ง10คนดูครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านครับ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยสะพานนะครับเนาะ ตกปลาอ่างเก็บน้ำห้วยสะพานคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ฟังเสียงพิณม่วนกันครับ กับบรรยากาศตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยสะพานครับพี่น้อง โอ้ ฮ้อนครับพี่น้อง แดดฮ้อนแฮง ขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกท่านครับ ที่มาเป็นกำลังใจนะครับเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับสัมมะปิพาไป Channel ครับนะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน ช่วงเที่ยงๆ ครับ ฟังพิณม่วนๆ กับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยสะพาน บ่อวินศรีราชา ชลบุรีครับ สวัสดีทั้ง 20 คนดูครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ พาพี่น้องมาพักผ่อนครับวันนี้ ตกปลาต่างพักผ่อนครับ นอนพักผ่อน สวัสดีคุณแตงโมขอบคุณหลายๆครับที่ให้กำลังใจนะครับเนาะ คุณแตงโมก็ส่งหัวใจกอดๆมาให้ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ขอบพระคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ที่เก่าที่เดิมครับอ่างเก็บน้ำห้วยสะพานครับ ลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมีโตบ่ได้บ่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ คุณแตงโมได้ยินข่าวว่าไฟดับมาแล้วยังเนาะ ไฟดับไฟมายังเนาะ ยังเลยเพิ่นว่า บ่ฮ้อนติไฟบ่มาน่ะ คือได้นี่ชาร์จแมวชาร์จแบตคือว่าแบตสิเบิด แบตสิเบิดตัวบ่อีตัวบ่ ยังเลยมาอยู่บ้านเพื่อนลูกสาว เออดีแล้วดีแล้วมีหม่องอยู่ครับ ดีแล้วที่บ่ฮ้อน ขอบคุณเด้อที่แวะมาให้กำลังใจเนาะครับชาร์จแบตเพื่อแน่แบตก็สิเบิดคือกัน สวัสดีครับ สวัสดีป้าผู้ไทยครับ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณป้าผู้ไทยที่แวะมาให้กำลังใจครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆบ่ายๆเนาะครับเนาะป้าผู้ไทย ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณคุณแตงโมครับส่งหัวใจกอดๆนะครับนะป้าผู้ไทยก็กินข้าวเที่ยงแล้วยังเนาะครับป้า มา นั่งเก็บบรรยากาศอยู่อ่างเก็บน้ำให้ได้เบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศเนาะ พร้อมกับเสียงพิณม่วนๆครับ ป้าผู้ไทยกินข้าวเที่ยงยังเนาะอากาศร้อนๆ หรือว่าฝนตกอยู่บ่นะครับทางฝนเนาะ มื้อนี้แดดร้อนครับ ทางชลบุรีแดดร้อนเด้อ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะที่มาเป็นกำลังใจครับ ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งครับ <laughs> ขอแค่ได้ออกมาเจ้าครับเนาะออกมาเก็บบรรยากาศมาตกปลาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งครับ <laughs> ค่อยว่ากันใหม่เรื่องนั้นครับ กินข้าวกับหยังพุ่นน่ะ กินข้าวกับตำบักหุ่งปิ้งไก่ครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศมากินตำบักหุ่งปิ้งไก่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำครับ มันฮ้อนอยู่ห้องครับ วันหยุดเนาะ พาพี่น้องมาพักผ่อนครับ ป้าผู้ไทยทำงานไหมเนาะมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่แวะมาเป็นกำลังใจให้ มื้อนี้ข้อยบ่ได้เข้าไปบ้านไผเลย <laughs> คาแต่ยากนะครับเนาะ ยากตั้งแต่เช้าพุ้น วุ่นวายแต่เช้า ทำจ้า สู้ๆครับป้า สู้ๆ เอาน้ำมาส่งแหน่ป้า หิวน้ำแล้ว <laughs> บ่ได้แวะไปบ้านไผเลยมื้อนี้ เนื่องจากเน็ตมีปัญหาครับ เครื่องหนึ่ง สิไปเฮ็ดใหม่อยู่ครับ หรือเน็ตหรือโทรศัพท์บ่มีปัญหา เข้าเน็ตบ่ได้เลยครับ บ้านแรกคือกันเพิ่นว่า <laughs> ก็สิช่วงแลงพู้นล่ะครับ จั่งสิได้ออกเวร เพราะกลางเว็นมันร้อนนะ สงสารโทรศัพท์ครับ ขึ้นไลฟ์นี่ก็ยังได้เอาน้ำพรมไว้เด้นี่ <laughs> ได้เอาน้ำพรมไว้เด้ป้า เครื่องนี้ <laughs> ร้อนแฮงครับ ขึ้นแป๊บเดียวร้อนวืดๆเลย คือสิระเบิดนี่ครับ เอื้อยคำลา สวัสดีครับ เอื้อยคำลา หลวงพระบาง ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเป็นกำลังใจ สบายดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สัมมะปิพาไป Channel นะครับเนาะ คำลา หลวงพระบางครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ FC ทาง สปป.ลาวนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจครับ เลิฟสีจ้า ขอบพระคุณมากๆครับ ช่วงนี้บ่ค่อยฮ้อนแล้ว ฝนตกดูแม่นบ่ครับ บ่ฮ้อน แต่ว่าอยู่นี่คือฮ้อนแท้ พวกผมนั่งตากแดดบ่ <laughs> ซุมื้อก็ตกเด้ครับนี่ อยู่ชลบุรีนี่ช่วงบ่ายๆตก แต่ว่ามื้อนี้บ่ตกครับ เนื่องจากเป็นวันหยุดเนาะ ฝนก็น่าสิหยุดคือกัน <laughs> ดีๆครับ เพราะว่าอยู่บ่ฮ้อนแล้วดีๆ ตอนนี้อุณหภูมิก็สูงพอสมควรอยู่ครับ 30 โอ้ย ตีกันแล้วครับพี่น้อง อิหยังเนาะบาด <laughs> ตีกันแล้วครับพี่น้อง ตีกันแล้ว <laughs> พี่คำล่าพาเพลินเอง เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ อ้อ แม่นบ่เอื้อย โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่ ตัวนี้จำบ่ได้เด้อครับ <laughs> เอื้อยคำลา ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับน้องชายคนนี้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหัวใจกอดๆจากเอื้อยคำลานะครับเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณมากๆครับ เอื้อย ทางหลวงพระบางฝนตกบ่น้อ โอ้หลุดแล้ว หลุดแล้ว โอ้ เออนานทียังมาหลุดเฉยเลย หลุดจ่อยพี่น้องบ่ได้ซ้ำบ่เห็นตัวจ่อย โอ้เบ็ดอ้าเลยตัวนี้ วานที่ได้แหกมันอยู่จักตัวพี่น้องหลุดจ่อยครับ สวัสดีครับคุณอาจู ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ ขอบคุณมากๆครับ เลิฟซีค่ะขอบคุณครับครับผมสวัสดีคุณสัมมปิพาไปสวัสดีครับยินดีต้อนรับ สู่สัมมปิพาไป Channel เด้อครับคุณพี่อาจูขอบคุณมากๆครับ สวัสดีคุณคำล่าครับเลิฟซีครับขอบคุณมากๆครับ สบายดีอาจูจาก เอื้อยคำหลานะครับเนาะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะจากคุณอาจูทราเวลเที่ยวด้วยกันครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเอ้ย คำหลาหลายๆชอบส่งหัวใจกอดๆทำอะไรค่ะ ตกปลาครับมานั่งเก็บบรรยากาศอยู่ริม อ่างเก็บน้ำนะครับเนาะ คุณอาจูก็จอบๆมาขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจได้ เยอะไหมครับปลา ยังไม่เห็นตัวเลยครับเมื่อกี้นี่รุดไป เพิ่งมากินเพียงหนึ่งก็รุดไปแล้วครับ ร้อนไหมครับร้อนมากครับร้อนมาก ป้าบุไทยก็ยกมือบ๊ายบายขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆครับป้าที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ สู้ต่อไปครับสู้งานต่อไปป้า ยาวไปค่ะยาวไปขอบคุณหลายๆครับขอบคุณคุณหายจูมากๆสวัสดีค่ะคุณผู้ไทยบ้านเฮา จากคุณอาจูนะครับเนาะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณที่มาอยู่ร่วมกันนะครับเนาะ อีกจักวางจะเข้าก็ที่ สักหน่อยก็ที่ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วครับมัน โทรศัพท์มันสีลงบ่ได้ครับมันร้อนเกินนะครับ ความร้อนเตือนนะครับ <laughs> อยู่กลางแดดนะครับเนาะ คุณอาจูก็ส่งหัวใจมาให้ส่งกำลังใจมาให้ขอบคุณมากๆเด้อครับขอบคุณหลายๆที่ยังอยู่ร่วมกันนะครับเนาะขอบคุณทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกๆท่านครับ ขอบคุณที่มาฟัง เสียงพิณม่วนๆกันครับที่มา เบิ่งบรรยากาศริมอ่างเก็บน้ำนะครับเนาะ บ่ค่อย เย็นปานใดครับมื้อนี้ร้อนครับร้อนอ้าว ฝนน่าสิตกครับร้อนอ้าวอ๋อร้อนอบอ้าวเลยเนาะ มันก็สิมีลมมาเป็นช่วงเป็นช่วงครับ ความร้อนก็ใช้ได้พอสมควรอยู่ครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านครับอีกสัก เดี๋ยวกันอีกสัก9 นาทีก็สิขออนุญาตลงไลฟ์นะครับสักครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ ค่อยขึ้นใหม่ครับบรรยากาศมันร้อนอ้าวครับ บรรยากาศดีอยู่ครับทีเดียวเดียวร้อนอ้าวจักหน่อย มื้อพักผ่อนครับพาพี่น้องมาพักผ่อนอยู่ริมอ่างเก็บน้ำครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงอากาศที่ร้อนที่สุดนะครับ บ่ายโมง บ่ายโมงไปหาบ่าย 2 นะครับเนาะ แล้วก็สิค่อยเย็นลงเรื่อยๆ อยู่กันยาวๆ ไปครับ เดี๋ยวสิขึ้นขึ้นลงๆ อยู่นี่นะครับเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกๆ ท่านครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะ มันร้อนครับ พักแบตโทรศัพท์จักคราวก่อนเด้อครับ พบพ้อกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณคุณพี่อาจูทราเวลเที่ยวด้วยกันหลายๆ ครับ ที่มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณคุณผู้ไทยบ้านเฮา ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพลังเงียบพลังบนเนาะ ขอบคุณเอื้อยคำลา คำลาหลวงพระบางครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทาง สปป.ลาวนะครับเนาะ ขอบคุณคุณแตงโม ขอบคุณคุณนาจ๊ะทุ่งบุญทัน ฝากเป็นกำลังใจเพิ่นไว้เด้อครับ ทุกผู้ทุกคน แล้วก็ไลฟ์นี้ก็สิขออนุญาตทุกผู้ทุกคนลงไลฟ์ครับ พบพ้อกันใหม่ในไลฟ์หน้าพุ้นนะครับ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ กับบรรยากาศวันหยุดครับ วันหยุดวันอาทิตย์นะครับเนาะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ฟังเสียงพิณม่วนๆ ริมอ่างเก็บน้ำนี่นะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ